ครับก็ มา test บอร์ดกันนะครับ หลายคน PM มาครับว่าบอร์ดใช้ได้ไหมนะครับ ในราคา ขนาดนี้นะฮะไม่มีประกัน เดี๋ยวผม test ให้ฮะ ไม่ติดก็ไม่ขายครับ เอาไปมีปัญหาประกัน 15 วัน ผมก็คืนเงินให้ครับ นะฮะ โอเคนะฮะพัดลมหมุน นะครับ โอเค เข้าไปออสหน่อย เข้าไปออสนะครับ เห็นนะฮะ เห็นนะครับ On board จะเป็น พอร์ต HDMI นะครับ ตัวนี้ ในเรื่องของเรื่องได้ตัวนี้มาฮะ เลยต้องขาย <laughs> อ่ะโอเค เข้า Windows ได้ปกตินะครับ อันนี้คือผม test ให้ดูมีฮาร์ดดิสก์ด้วย โอเค จบนะครับ ไม่ต้อง สงสัยฮะผม ก็ธรรมดาครับ ของไม่ดีจะเอามาขายทำไมฮะคิดถึงใจเข้าใจเราเนี่ยฮะ แรมนี่จัดเต็มให้ทุกช่องนะครับ โอเคจบนะจบ